Allah says, says and it will be. Kun fayakun. Be and it will be.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตาอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ถ้าถามว่าอิสลามได้พูดถึงเรื่องของการวางแผนครอบครัวอย่างไรเนี่ย อิสลามมีคำตอบแล้วล่ะครับ การวางแผนครอบครัวเนี่ยศัพท์นี้ไม่ได้ศัพท์ที่เกิดขึ้นจาก อของมุสลิมนะครับ แต่ศัพท์นี้มาจากกลุ่มคนของประชาชาติยิว ยิวต้องการให้ประชาชาติอื่นนั้นมีประชาชาติที่น้อย และก็ประชาชาติยิวจะได้มีเพิ่มมากขึ้น ผมจำได้นะครับ ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย รัฐบาลในยุคนั้นนะครับส่งเสริมนะครับ กระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมให้มีลูกน้อยๆ นะครับ ให้มีลูกน้อยนะครับ ให้มีลูกน้อยมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ครอบครัวหนึ่งมีคนหนึ่งก็พอ มากสุดไม่เกินสองคน ฉะนั้นการวางแผนครอบครัวมาจากประชาชาติอื่น ซึ่งไม่ใช่มาจากประชาชาติอิสลาม อิสลามสอนยังไงครับ อิสลามได้สอนถึงการมีลูก อิสลามไม่ได้สอนการวางแผนครอบครัว เพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้แต่งงาน ส่งเสริมให้นิกาห์ และก่อนจะนิกาห์ก็ต้องมีการเลือกคู่ครอง นบีบอกว่าสตรีที่ดีที่สุดก็คือสตรีที่มีลูกดก ให้เลือกสตรีที่มีลูกดก เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสตรีคนไหนลูกดก ก็ต้องดูว่า นางมีพี่น้องกี่คน หรือครอบครัวของนางเนี่ยมีพี่น้องกี่คน ดูว่าแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นครอบครัวที่มีลูกดก ฉะนั้นนบีส่งเสริมให้เลือกสตรีที่มาแต่งงานเนี่ยนะครับ คือสตรีที่มีลูกดก ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้อง ฮาลาลนะครับที่จะแต่งงานกันได้ แต่ว่าไม่ได้แต่ว่าอุลามะอธิบายว่าส่งเสริมให้แต่งงานกับ ไกลๆนะครับนามสกุลอื่นนะครับเพื่อที่ขยายเผ่าพันธุ์นี่คือคือข้อที่หนึ่งนั้นการแต่งงานศาสนาส่งเสริม นะครับให้มีลูกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มีความสามารถเอ่อเท่าเท่าไหนก็เท่านั้นเพราะ ริสกีมาจากอัลลอฮ์ยิ่งมีลูกมากอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีนะครับ อีกประการหนึ่งที่นบีส่งเสริมให้แต่งงานและก็มีลูกดกอันเนื่องมาจากว่านบีต้องการจะนำประชาชาติของท่านนบีนั้นไปอวด กับประชาชาติอื่นในวันกิยามะห์ ทีนี้พี่น้องอาจจะตั้งคำถามว่า แล้วมีลูกมากเนี่ย มันไม่ดีหรอก มีลูกมากเนี่ยทำให้ล้นโลกมีลูกมากเนี่ยจะมาแย่งทรัพยากรทรัพยากร บนโลกนี้นะครับจะมีขึ้นเรื่อยๆด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะมีอยู่ประโยคหนึ่งใช่ไหมครับก็คือการตะวักกุลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามีลูกมากตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ ปู่ย่าตายายเรามีลูกเยอะแยะเลยก็ไม่เคยจนสักครั้งหนึ่งและทุกวันนี้ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ของเราที่มีลูกมากลูกๆหลานๆมหาศาลเลี้ยงดูท่านเหล่านี้ให้ความอบอุ่นให้ความดูแลกลับกลายเป็นว่าดีกว่าสังคมที่ครอบครัวมีลูกเพียงคนเดียวหลายคนมีลูกคนเดียวครับด้วยกับนโยบายวางแผนครอบครัวปรากฏว่าลูกเสียชีวิตกระทันหันทุกวันนี้พ่อแม่คู่นั้นต้องพาแมวมาเลี้ยงหรือต้องหาเด็กจากโรงพยาบาลมาเลี้ยงเพราะอะไรเพราะทำหมันถาวรไปไม่สามารถมีลูกได้มีในเรื่องของฟิกกอในเรื่องของวิชาฟิกว่าถ้าเรามีความจำเป็นเรื่องสุขภาพภรรยาของเราไม่สามารถมีลูกได้เช่นมีลูกมาสามคนแล้วมีลูกคนต่อไปคนที่เป็นแม่อาจจะถึงแก่ชีวิตอย่างนี้มีอุปสรรคที่จะทำให้ถึงแก่ชีวิตก็อนุญาตให้ทำหมันได้อันนี้เป็นข้อยกเว้นทางศาสนา หรือเราอาจจะมีความยากจนจริงๆถ้ามีลูกคนต่อไปเนี่ยมันจะถึงขั้นจนมากๆอีกหรือไม่สามารถดูแลได้ตอนนี้เราก็สามารถที่จะชะลอการมีบุตรโดยการหลังนอกหรือด้วยการที่เราหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดบุตรอย่างเนี้ยเป็นเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยได้ แต่ในอิสลามไม่มีคำว่าการทำหมันถาวรครับ อิสลามไม่มีคำว่าการวางแผนครอบครัวลูกมากจะยากจนไม่มีในทัศนะอิสลามไม่มีปัญหาแต่ประการใดครับพี่น้องริสกีมาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงเลี้ยงดูเราอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาให้มนุษย์เกิดขึ้นมาพระองค์ไม่ทิ้งบ่าวของพระองค์โดยเด็ดขาดนะครับแล้วเราอย่าคิดว่าเอ๊ะอิสลามนี่นะครับพอทำหมันแล้วเนี่ยเออไม่ทำหมันแล้ว ก็แน่นอนครับประชาชาติมุสลิมตอนนี้ได้ขยายไปอาจจะมีมากที่สุดบนโลกดุนยานี้แล้วก็ได้แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น องค์กรไหนนะครับที่เรียกร้องหรือประเทศไหนที่เรียกร้องไปสู่การทำหมันถาวรหรือมีลูกน้อยมันจะมีปัญหาทางสังคม อิสลามมีคำตอบให้กับสังคมทุกวันนี้อิสลามมีมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีอัลลอฮ์รู้จักมนุษย์อัลลอฮ์ได้กำหนด นะครับบัญญัติให้มนุษย์ได้เดินเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้เดินนั่นคือประสบความสำเร็จแต่เมื่อใดก็ตามสังคมใดก็ตามที่เพิกเฉยไม่ยึดในอิสลามไม่นำอิสลามมาปฏิบัติสังคมก็จะมีปัญหาอย่างที่สังคมที่ไม่ใช่อิสลามทุกวันนี้มีปัญหาเพราะไม่ยึดหลักการของอิสลามหรือไม่นำแนวทางของพระผู้เป็นเจ้ามาปฏิบัติใช้บนโลกดุนยานี้เองนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สำหรับในช่วงนี้ทุกท่านสามารถฝากคำถามได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ สอง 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 สาม เจ็ด นะครับ แล้วก็สามารถฝากคำถามได้ทางอีเมลนะครับ สบายดี ดับเบิลยู ซี แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ สะกดอย่างนี้นะครับ S A B A I D E E W C แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางแฟนเพจใน Facebook ได้นะครับ ที่ เอ่อ Search ภาษาไทยนะครับ เสาสบายดีนะครับ ช่วยกันไปกดไลค์หน่อยนะครับ
อยู่แล้ว
ครับ สำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเคลียร์คำถามนะครับจากสัปดาห์ก่อนที่ค้างๆไว้นะครับเริ่มต้นจากคำถามแรกนะครับ
ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ โทรหาคุณอินยาสตอนนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาโพสต์คำถามไว้ใน เฟซบุ๊กของเราก็ได้นะครับ
ครับสำหรับคำถามแรกในช่วงนี้นะครับก็เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับก็
ครับ
มีผู้ชมสนใจนะครับที่จะถามว่าช่วงเวลาไหนเนี่ย ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยจะติดลูกได้ง่ายกว่านะครับก่อนหรือหลังหมดประจำเดือน
ก็
ครับ
ครับ การจะตอบคำถามนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ดูในภาพที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับว่า เพศหญิงเนี่ยจะมีอวัยวะ ที่แสดงถึงความเป็นหญิง รวมทั้งถึงอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ย
ครับ
ที่แตกต่างจากเพศชาย ในเพศหญิงเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของรังไข่มดลูกนะครับ ซึ่ง เราก็จะมีเรื่องของการควบคุมฮอร์โมน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สมองต่อมใต้สมองส่งฮอร์โมนลงมาควบคุมรังไข่ให้มีการหลั่งฮอร์โมนมากระตุ้น แล้วก็เตรียมตัวให้เกิดการตกไข่ และขณะเดียวกันเองเนี่ยก็มีฮอร์โมนมากระตุ้นเนี่ยให้เกิดความการหนาตัวขึ้นของเยื่อบุมดลูกนะครับ ซึ่งการหนาตัวของเยื่อบุมดลูกเนี่ยเตรียมตัวเพื่อที่จะรับการฝังตัวของตัวอ่อน ถ้าเกิดการมีเพศสัมพันธ์เกิดการปฏิสนธิ แล้วตัวอ่อนก็จะฝังตัว แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสิ่งตรงนี้มันไม่เกิดขึ้นนะครับ เยื่อบุมดลูกเนี่ยมันก็จะเสื่อมไปทุกเดือน พอมันเสื่อมมันก็จะลอกหลุดออกมาพร้อมกับมีเลือดออกตามมาด้วยก็คือรอบเดือน
ครับ
ปกติเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาจะนับ รอบเดือนเนี่ยเริ่มต้นจากวันแรกที่มีเลือดออกก็นับเป็นวันที่หนึ่ง
อืม ครับ
แล้วรอบเดือนของผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป แต่ในคนทั่วๆไปเนี่ยครับจะประมาณ ยี่สิบแปด วัน
อืม
คนบางคนเนี่ยอาจจะสั้นกว่านั้นเป็น ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบห้า วัน คนบางคนอาจจะเป็น สามสิบสี่ วัน สามสิบห้า วัน หรือเป็น สอง เดือนก็มี ทีนี้เนี่ย ถ้าเราถือว่าทุกคนอยู่ ยี่สิบแปด วันแล้วมีการตกไข่ตามปกติเนี่ยนะครับ ปกติการตกไข่มักจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ สิบสี่ แต่อาจจะก่อน
อืม
สองสาม วัน หรืออาจจะหลัง สองสาม วันก็ได้ ซึ่งก็จะมีเทคนิคในการเช็คว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการจะมีบุตรเนี่ยหลักการก็คือว่าต้องมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ไข่จะตก คือถ้ามีวันที่ตกไข่ได้เลยนี่ยิ่งดี หรือว่า มีก่อนไข่ตกเนี่ยวันถึงสองวัน หรือหลังไข่ตกแล้วเนี่ยประมาณวันถึงสองวัน เพราะว่าไข่ที่ตกมาเนี่ยถ้าได้รับการผสมภายใน สองสาม วันเนี่ยก็จะฝ่อไป คือถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์ก่อนสเปิร์มเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวของเพศหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปรอไข่ที่ตกมาก็อาจทำให้เกิดการผสมปฏิสนธิได้ แต่ว่าหรือว่ากรณีที่ไข่ตกมาแล้วแล้วมีเพศสัมพันธ์หลังจากนั้นไม่นานสเปิร์มก็วิ่งเข้าไปเจอได้
ครับ
ทีนี้เนี่ย จะเช็คได้ไงว่าไข่ตกนะครับ วิธีที่ที่สุดในปัจจุบันเนี่ยคือการตรวจโดยการซื้อเซตตรวจตามร้านขายยานะครับว่าเซตตรวจปัสสาวะสำหรับดูวันไข่ตก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมีความแม่นยำค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้คาดคะเนวันที่จะตั้งใจว่าจะมีเพศสัมพันธ์เพื่อให้มีการตั้งครรภ์เนี่ยได้ค่อนข้างดีครับ
ครับ คำถามถัดไปก็คือเรื่องของการตั้งครรภ์ที่ต่อเนื่องนะครับถามว่าการตั้งครรภ์ที่ต่อเนื่องช่วง เอ่อระยะเวลาสักประมาณเท่าไหร่เนี่ยถึงจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับเด็กที่กำลังจะเติบโตนะครับ
คำถามนี้เนี่ยนะครับก่อนจะตอบเนี่ยผมว่าจะต้องย้อนกลับมามองบริบทของแต่ละครอบครัวซึ่งต่างกัน
ครับ
สมมุติถ้าเกิดคิดง่ายๆว่าถ้ามีลูกติดกันแล้วอาจจะทำให้มีเวลาในการดูแลลูกไม่ดีอาจจะทิ้งช่วงเนี่ยให้เด็กคนนึงเริ่มโตและพร้อมที่จะตั้งครรภ์ใหม่สุขภาพของคุณแม่ก็ได้มีการฟื้นตัวทันเนี่ยนะครับประมาณสองปีขึ้นไปก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทีนี้เนี่ยในบางครอบครัวรวมทั้งตัวผมเองด้วยเนี่ยผมแต่งงานในช่วงที่อายุเยอะแล้วแล้วภรรยาผมก็อายุพอสมควรถ้าเรา
อือฮึ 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 อือฮึ
ทิ้งช่วงนานเกินไปเนี่ยอายุเราก็จะเยอะการจะมีลูกครั้งต่อไปก็จะยากขึ้นยากขึ้นขณะเดียวกันเองเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยเวลามีลูกอายุมากๆเนี่ยความเสี่ยงกับแม่กับเด็กก็จะเยอะในหลายๆด้านเราก็อาจจะทำตามอันนี้ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ ครับ
จริงๆเนี่ยนะครับมันมีข้อมูลหลายๆอย่างรวมทั้งหลักฐานตัวบทที่เป็นซุนนะห์เนี่ยซึ่งซึ่งบ่งบอกแล้วก็จะช่วยในหลายๆเรื่องเช่น การที่คุณแม่เนี่ยครับให้นมบุตรอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นการยับยั้งไข่ตกตามธรรมชาติมีซุนนะห์ที่แนะนำว่าให้
อือฮึ
นมบุตรให้เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วบางทีเนี่ยถึงสองปี ทุกครั้งที่ลูกดูดนมแม่เนี่ยนะครับก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนหลายๆตัวออกมาซึ่งฮอร์โมนพวกนี้ก็จะไปยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเป็นปกติและกระตุ้นให้ไข่ตก
อือฮึ
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยจะได้ผลเต็มที่เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณหกเดือนในคนทั่วๆไปแต่มีของคนบางคนเนี่ยผลอันนี้เนี่ยอาจจะยาวได้ถึงสองปี
อืม
บางคน มีที่ไม่ได้ผลไหมก็มีครับบางคนเนี่ย ประจำเดือนไม่มาเลยเพราะว่าให้นมลูกอยู่ตลอดแต่ว่าตั้งครรภ์ครั้งต่อไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดคะเนอายุครรภ์คาดคะเนวันคลอดเนี่ยทำได้ไม่ยาก จากอัลตราซาวด์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็ให้มองในสภาพทางด้านเศรษฐกิจสังคมผู้ช่วยดูแลของตัวเองดูอายุดูความเสี่ยงทางด้านสุขภาพและการแพทย์แล้วก็ make istikhara ปรึกษาอัลลอฮ์ว่าจะเริ่มมีบุตรในช่วงไหนยังไงอย่างนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็จะผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยดีครับ
อืม ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ เอ่อในคำถามถัดไปนะครับก็ถามถึงเรื่องของโรค เอ่อโลหิตจางทาลัสซีเมียนะครับก็ถามว่าทาลัสซีเมียเนี่ยจะเกิดจากการ
ครับผม
แต่งงานในวงศาคณาญาติหรือเปล่านะครับอะไรเป็นสาเหตุของโรคแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนถ้าแต่งกับญาติใกล้ชิดแล้วเนี่ยจะ ก่อให้เกิดเป็นโรคเนี่ยได้ไหมนะครับ
ตอบเนี่ยต้องตอบละเอียดนิดนึงจะได้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องนะครับในช่วงที่แล้วเนี่ยผมได้ยกตัวอย่างอันนึงว่า
ครับ
หมอเนี่ยชอบพูดบอกว่าญาติแต่งงานกันเองเนี่ยมีโอกาสลูกเกิดมามีโรคพันธุกรรมได้เยอะแล้วก็อาจจะทำให้ถึงขั้นพิการหรือว่าเด็กตายในท้องได้อันนี้เป็นความเป็นจริงแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าตอบหักมุมเลยนะครับ มีการศึกษาในอเมริกานะครับ ในกลุ่มประชากรที่มาจากวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมของมุสลิมที่มีการแต่งงานระหว่างพี่น้องคือ first cousin คือลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ทำการศึกษาปรากฏว่าอัตราการเกิดโรคทางพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้มากกว่าประชากรทั่วไป
อืม
ทีนี้คำอธิบายเป็นยังไง
ครับ
หนึ่งนะครับโรคทางพันธุกรรมเนี่ยยีนที่ผิดปกติ
อืม
หรือว่ายีนที่มีนำลักษณะที่เราเรียกว่าลักษณะด้อยหรือว่า recessive เนี่ยการจะเกิดโรคได้ต้องมียีน recessive สองข้างมาจากทางพ่อทางแม่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเป็นยีนที่หายาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่คุณแต่งงานในครอบครัวในลูกพี่ลูกน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมียีนอันนี้แล้วแต่งงานกันแล้วเกิดลูกที่มีปัญหาออกมา
อืม
แต่ ในกรณีที่ยีนอันนี้ตัวโรคนี้เป็นอันที่มัน common คือมันเจอได้ทั่วๆไป ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคที่มัน common
จะเยอะอืมครับ
อย่างในสุรินทร์เนี่ยนะครับอุบัติการของยีนทาลัสซีเมียหรือว่ายีนที่เกี่ยวข้องทาลัสซีเมียเช่นฮีโมโกลบิน E เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการศึกษาของอาจารย์ประเวศวสีย้อนหลังไปหลายสิบปีแล้วนะครับ
อืม ครับ
เราเดินเข้าไปในสุรินทร์เนี่ยเราเป็นคนผิดปกติเพราะเราไม่มียีนทาลัสซีเมียแต่พวกเขามี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งงานเนี่ยไม่ต้องแต่งในเครือญาติหรอกคุณแต่งงานกับใครก็ได้ที่อยู่ในสังคมเดียวกัน
อืม
แล้ว อุบัติการของยีนก็สูงแล้วอัตราการเกิดโรคก็สูงอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ ถ้าคำถามชัดเจนเรื่องโรคโรคนี้ว่ามีในครอบครัวไหมเช็คซะก่อนว่ามียีนอันเนี้ยอยู่ในครอบครัวไหม แล้วถ้าเช็คแล้วคู่ที่จะแต่งงานกันเนี่ยมียีนทั้งคู่ไหมมันพอจะเดาอุบัติการได้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดถ้าตรวจแล้วไม่มีใครเป็นพาหะโอกาสที่ลูกจะเป็นก็น้อยมากๆแทบจะไม่มีนอกจากเกิดการกลายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาซึ่งอุบัติการเป็นหนึ่งในหลายๆแสน
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลตรงนี้มากเกินไป
อืม
สองถ้ารู้ว่ามีปัญหาโรคบางอย่างซึ่งมีข้อบ่งชี้เช่นรู้อยู่แล้วว่ามีโรคอันนี้อยู่ในครอบครัวหรือเป็นโรคที่มีมากในชุมชนในสังคมนั้นเนี่ยก็ตรวจซะก่อนว่ามีพาหะของโรคไหม แล้วก็เอาคุณประกอบการตัดสินใจในการจะแต่งงานอย่างในบางประเทศนะครับในแอฟริกาเนี่ยมีกฎหมายชัดเจนว่า
อืม
เอ่ออย่างประเทศเคนยาเนี่ย ซึ่งมีอุบัติการของโรคที่คล้ายๆกับทาลัสซีเมียที่ชื่อว่า
ครับ
sickle cell anemia คือโรค
อ่าฮะ
โลหิตจางที่เม็ดเลือดเป็นรูปเคียวแล้วทำให้เกิดการอุดตันตามที่ต่างๆคนที่มีโรคนี้มักจะไม่โตตายก่อนโต
อืม อืม อืม
เพราะว่าจะเกิดการ ขาดเลือดในเนื้อเยื่อขาดออกซิเจนในเนื้อเยื่อแล้วก็ความเจ็บปวดเรื้อรัง
อืม
ทีนี้เขาก็บอกมาเลยว่าถ้าใครเป็นพาหะของ sickle cell ห้ามแต่งงานกันเองผิดกฎหมายบางประเทศเนี่ยออกกฎหมายอย่างนี้ไว้ชัดเจนเพื่อลดอุบัติการซึ่งรัฐจะต้องดูแลคนกลุ่มนี้
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขทางหลักการแล้วก็เรามีหลักการอิสลามเป็นพื้นฐานเนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดใหม่เนี่ยวิทยาการความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้นเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกันเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ให้ประโยชน์สูงสุดได้
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมถามต่อนะครับสมมุติว่า ไปตรวจเลือดก่อนเนี่ย
ครับ
นะครับคู่ เอ่อ ที่จะแต่งงานเป็นสามีภรรยา แล้วก็แบบว่าทั้งคู่เนี่ยก็มี
พาหะ
เป็นพาหะของโรคทาลัสซีเมียเนี่ยจะแนะนำยังไงครับ จะสามารถแต่งงานกันได้ไหม หรือว่า อ้าว
โอเค
อย่าแต่งงานกันเลย
ทีนี้พอคุณหมายแม็กถามนี้ปั๊บก็ต้องรู้จักทาลัสซีเมียให้ดีขึ้นว่าทาลัสซีเมียนี่คืออะไรใช่ไหมครับ
อะไรเงี้ย อืม
ทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางซึ่งเกิดจาก ยีนเนี่ยมีปัญหาในการสร้างฮีโมโกลบินเป็นโรคที่ผิดปกติในปริมาณของฮีโมโกลบิน
อืม ครับ
ฮีโมโกลบินเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีสีแดงๆอยู่ในเม็ดเลือดองค์ประกอบอันนึงก็คือมีเหล็ก
อืม
ล้อมรอบด้วยโปรตีนเล็กๆเป็นที่เราเรียก structure นี้ว่าฮีมอยู่ตรงกลางแล้วประกอบด้วยโปรตีนอีกสี่ก้อนที่เป็นโปรตีนที่เป็นก้อนเรียกว่าโกลบูลินเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่งจะมาเกาะรอบๆไอ้สี่ก้อนเนี้ย ตัวโกลบูลินเนี่ยมันจะมีที่แบ่งย่อยเป็น ตาม structure ตามโครงสร้างเป็น alpha chain beta chain หรือว่าลักษณะอื่นๆที่มีน้อยกว่า
อืม
ถ้าเมื่อไรก็ตามความไม่สมการสร้างอัลฟากับเบต้าเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดทาลัสซีเมียได้โดยที่ตัวยีนเนี่ยเป็นตัวหลัก
อืม ครับ
ทีนี้ทาลัสซีเมียเนี่ยมีโครงสร้างของยีนซับซ้อนมากๆบางคู่เนี่ยเป็นผ่าทั้งคู่แต่ผ่าอันเนี้ยพอจับรวมกันเนี่ยผิดปกติจริงแต่ไม่หนักพอจะเกิดเป็นโรคคนไข้ไม่มีโลหิตจางอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลแต่บางคู่เนี่ยรวมกันแล้วโอกาสที่เด็กจะบวมน้ำในท้องแล้วก็ตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ย
อืม อืม อืม
มีมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็เป็นความเสี่ยงสูงอยู่ซึ่งแม่ก็ต้องรับรู้เรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงต้องดูรายละเอียดของยีนที่แต่ละคนมีว่ารวมกันแล้วจะเกิดโรคแบบไหนได้บ้างความรุนแรงแค่ไหนแล้วก็ต้องให้คำแนะนำอันเนี้ยกับเขาว่าเขารับความเสี่ยงนี้ได้ไหม
ครับ อืม
แล้วถ้ารู้อยู่แล้วเนี่ยว่ามีลูกแล้วลูกโอกาสตายในท้องเนี่ย ทำใจรับกับสิ่งนี้ได้ไหม
นะฮะ งั้นถ้าสมมติว่าทั้งคู่มีความตั้งใจที่จะแต่งงานกันอย่างจริงๆจังๆเนี่ยครับ ไม่ว่า โอกาสที่ลูกจะเกิดมาเป็นทาลัสซีเมียว่าไม่ว่าจะสูงมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ยังอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ย
ก็คือจริงๆ
ถือว่า ถือว่าอนุญาตไหมในทางศาสนาถือว่า
ทางการแพทย์เอ่อคือจริงๆเนี่ยบริบทบ้านเราไม่มีกฎหมายห้ามแต่งงาน
ได้ไหมฮะ ครับ
ใน ลักษณะอย่างนี้ก็ก็ให้เขาแต่งงานได้ใช่ไหมครับที่ทางศาสนาเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมว่าเนี่ยเราต้องคุยกับอุลามะในแต่กรณีเช่น
อืม
ถ้าบังเอิญท้องนั้นเนี่ยเด็กเกิดมาเนี่ยจะเป็นโรคที่เป็นแล้วเดี๋ยวก็ตายในท้องเนี่ย
อืม
จริงๆศาสนายอมว่าเด็กที่จะต้องตายในท้องหรือตายตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยก็ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ที่มีผลต่อสุขภาพของแม่เพราะว่าแม่ก็อาจจะเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษได้อย่างเงี้ย
อืม
อุลามะก็จะบอกว่าสามารถ terminate หรือยับยั้งการตั้งครรภ์ไม่ให้ดำเนินต่อคือการทำแท้งได้เพราะว่าเป็นเด็กที่จะต้องตายแล้วสร้างให้แม่มีปัญหาด้วยอันเนี้ยก็ต้องดูเป็นเคสๆไปแต่กรณีที่ เด็กเนี่ยจะเกิดมาเป็นภาวะที่มีโรครุนแรง ในอิสลามเนี่ยจะให้ทำแท้งเด็กอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยก็ต้องคุยกับอุลามะซึ่งจริงๆเนี่ยในความเห็นที่ผมมีและข้อมูลที่มีเนี่ย ถึงเด็กที่เกิดมาเนี่ยจะเป็นโรครุนแรงแต่ถ้าได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเมื่อเด็กอยู่ในวัยเยาว์เขาก็จะเติบโตมาใกล้เคียงกับปกติได้แต่ต้องใช้ต้นทุนสูงเทคโนโลยีที่สูงในการดูแลเขาให้เหมือนกับปกติ
ครับก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
ครับ
จะต้องแบบดูเป็นรายละเอียดของแต่ละครอบครัวแต่ละเคสแต่ละคู่แล้วก็ให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจง แล้วแต่ละคู่เนี่ยผมว่าเขาก็ต้อง
อืม
ทำความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์ ทำความเข้าใจทางด้านตัวบททางด้านชารีอะห์ปรึกษาผู้รู้แล้วก็เลือกวิถีทางที่เหมาะสมกับเขาครับ
อันนี้ก็คือว่าดูเหมือนว่าศาสนาก็จะไม่มีข้อห้ามในเรื่องของการแต่งงานนะครับ แต่ศาสนาก็อาจจะมีเรื่องของ อ่าข้อวินิจฉัยในเรื่องของการทำแท้งถ้าหากว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการมีบุตรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ นะครับก็ชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้ไปคำถามถัดไป
ครับ
นะครับ ก็คือ ถ้าใช้ยาคุมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ประสงค์อยากจะมีบุตรเนี่ย ถามว่าต้องเลิกทานยาคุมอย่างน้อยเนี่ย นานมากน้อยแค่ไหนถึงจะสามารถมามีบุตรได้เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้แล้วแต่คนเลยครับ บางคู่นะครับหยุดเดือนกว่าๆ ไข่ก็กลับมาตกตามปกติ สามารถที่จะมีลูกได้แล้วขึ้นกับชนิดยาคุมด้วยว่าผลตกค้างนี่นานไหม
ครับ
แต่บางคู่นะครับหยุดยาคุมเป็นปีไข่ก็ไม่ตก
อืม
มีลูกก็ลำบาก เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับการปัจจัยที่คู่ไหนก็ตามเนี่ยจะตั้งครรภ์เนี่ยได้ง่ายหรือยากเนี่ย ก็มีปัจจัยเยอะหนึ่งเรื่องของสภาพร่างกายของมารดาเรื่องไข่ตกความแข็งแรงของสเปิร์มของฝ่ายชาย แล้วก็บางคู่เนี่ยทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ แต่ล้อเนี่ยไม่ได้ให้ริสเกนี้กับเขาสักที ก็เกิดปัญหาในการที่มันจะยืดระยะเวลา ที่มันจะ delay ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแต่ละคู่แต่ว่า เมื่อพร้อมจะมีบุตรเมื่อไหร่ก็รีบให้หยุดยาให้เร็วที่สุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาแล้วก็ พร้อมที่จะ มีบุตรนะครับ
ครับงั้นขออีกคำถามหนึ่งนะครับ เรื่องของ ภาวะอ้วนเนี่ยถ้าอ้วนทั้งพ่อและแม่เนี่ยจะส่งผลต่อ เอ่อโครงสร้างของร่างกายทารกในครรภ์ไหมครับ
คืออาจจะแล้วก็อาจจะไม่นะครับ
อืม
คือจริงๆเนี่ยภาวะอ้วนเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ปัจจัยสำคัญคือเรื่องของพันธุกรรม genetics แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีพันธุกรรมคล้ายๆกันยีนแบบเดียวกันเนี่ย
อืม
จะจะอ้วนเท่ากันไปหมด มันจะมีปัจจัยเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
เรื่องของอาหาร วิถีชีวิต การดำเนินชีวิต
ครับ
โรคที่เกิดขึ้นกับเขา แล้วก็การออกกำลังกายเป็นส่งผลให้อ้วนด้วย ทีนี้ ในกรณีที่ของมารดาเนี่ยอ้วนแล้วคนที่อ้วนเนี่ยก็มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น เกิดภาวะ glucose intolerance หรือภาวะที่เป็นเบาหวานเบื้องต้น หรือพร้อมจะเทิร์นเป็นเบาหวานที่รุนแรงได้
อืม
แม่ที่อ้วนแล้วเกิดเป็นเบาหวานด้วยเวลาตั้งครรภ์เนี่ย ก็จะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดขึ้นสูง ก็จะวิ่งผ่านรกไปยังตัวเด็ก เด็กก็ได้อาหารเยอะกว่าปกติ ก็จะตัวใหญ่
อืม
ก็จะอ้วนตั้งแต่อยู่ในท้องได้ และเด็กที่ ได้น้ำตาลเยอะๆนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยเกิดมามีความพิการแต่กำเนิด malformation ในอัตราที่สูงกว่าเด็กที่มีขนาดปกติ
อืม
หรือเกิดจากแม่ที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน แล้วก็เด็กพวกนี้ถ้าเกิดตัวใหญ่ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยมีปัญหาตามมาได้ตั้งหลายอย่างนะครับ
ครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำตั้งแต่ตอนคลอด
เพราะว่าในแม่ตอนอยู่ในท้องแม่เยอะแยะไปหมดเลยน้ำตาลเข้ามาตลอด
ได้นะใช่ไหมครับ อ่าฮะ ใช่ครับ
ร่างกายก็ชินกับการมีน้ำตาลเข้ามาสูง ก็จะมีการหลั่งอินซูลินมาเยอะคอยดึงมันลงมา
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
อยู่ๆพอตัดขาดจากแม่รกถูกตัดสายแล้วเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
การรับอาหารเองเนี่ยยังรับได้ไม่ค่อยดี
ครับ
น้ำตาลในเลือดก็ต่ำได้ใช่ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการคลอดยากด้วยเนื่องจากมา
ใช่ครับ คลอดยากติดเชิงกราน
เทียบจาก สัดส่วนของตัวเด็กกับ
อุ้งเชิงกรานของแม่นะครับ
อุ้งเชิงกรานนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผลกระทบนะครับจากภาวะอ้วนไม่ว่าจะทั้งพ่อหรือแม่ก็ตามนะครับก็สำหรับในช่วงเวลานี้นะครับก็คง
ครับ
ต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนื่องจาก
ครับ
ไม่มีเวลาเหลือพอสำหรับการตอบคำถามนะครับงั้น
อินชาอัลลอฮ์นะครับ ถ้ามีอะไรเนี่ยซักถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของข้อมูลทางด้านเอ่อ study ที่เรื่องพูดถึงว่าการแต่งงานในเครือญาติจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เพิ่มอัตราความเสี่ยงเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้มียีน ชัดเจนในครอบครัวนั้นนะครับ ก็เอ่อเราจะใส่ลิงก์ไว้ใน Facebook ของเราอะนะครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ถามเข้ามานะครับเวลานี้ก็คงต้องขอลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับ
ครับ ครับ
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Allah sets in motion a rhythm deep within the ocean. Mm. When they meet, they cannot cross. See the beauty and you will be lost. Mm. The same we do, oh Allah, with humility we give thanks to you. Al-Khaliq, we praise you. The moon's reflection melts into the sea. Allah says, says and it will be.